สิบกว่าปีก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นไอซ์สเก็ตนะครับ ต้องนึกถึงที่นี่ Imperial World ลาดพร้าว ซึ่งที่นี่นะครับก็มีลานไอซ์สเก็ตนะครับ ระดับมาตรฐานสากลเลย ซึ่งวัยรุ่นก็มาเล่นกันนะครับ หรือนักกีฬาสเก็ตก็มาซ้อมกันที่นี่นะครับ เพื่อไปแข่งชิงแชมป์ระดับประเทศและระดับโลกนะครับผม ซึ่งก็มีการเปิดคลาสเรียนกันนะครับผม เราไปดูกันสิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร ขึ้นมาถึงแล้วครับชั้นสี่ซึ่งเป็นชั้นของลานสเก็ตนะครับ ดูเงียบเหงามากเลยนะครับ เงียบเจียบเลย ไม่มีอะไรเลยครับ วังเวงมากเลย จุดนี้ก็เป็นจุดที่นั่งนะครับ ในตู้ในลานสเก็ตนะครับ ญาตินั่งรอหรือนักกีฬานั่งก่อนจะลงไปเล่นนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ก่อนจะเข้าไป ซึ่งตอนนี้เงียบมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนดีครับ ชั้นที่สามารถยืนมองคนเล่นไอซ์สเก็ตได้จากด้านบนนะครับ ตัวสนามเลย ตรงนี้ละครับ นะครับ พื้นนะครับเมื่อก่อนเป็นลานน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ลานปูนแล้วละครับ ซึ่งอนาคตเขาจะกลับมาฟื้นฟูอีกหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้ Imperial World เขากำลังปรับปรุงอยู่นะครับ เพื่อต้อนรับรถไฟฟ้าที่กำลังเปิดใช้อยู่ก็คือสายสีเหลืองนะครับ เขากำลังปรับปรุงอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ และชั้นอื่นๆตามลำดับเลย ต้องรอกันดูซิว่าโฉมใหม่จะเป็นอย่างไรและจะมีลานไอซ์สเก็ตด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันนะครับผม แต่ตอนนี้เงียบวังเวงมากเลยครับ ชั้นบนก็ร้านรวงไม่ค่อยมีเลยนะครับ เงียบเชียบ น่าจะสร้างเป็นหนังผีได้เนาะ นู่นชั้นบนก็คือเมื่อก่อนเป็นชั้นโรงหนังครับ ตอนนี้ก็ปิดอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นว่าอนาคตเขากำลังเจรจาอยู่ครับ ไม่เมเจอร์ก็ อี จี วี นะครับ จะมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ต้องรอดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็พามาดูนะครับ ลานไอซ์สเก็ตที่ Imperial World ลาดพร้าวนั่นเองตอนนี้เงียบเชียบมาก ซึ่งข้างนอกนะครับ ก็มีรถไฟฟ้าแบบที่เห็นเลยความเจริญกำลังมานะครับ นี่คือ Imperial World ลาดพร้าววังทองหลางนั่นเอง